สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำละกันเนาะสำหรับ แฟน YG Entertainment นะครับ จะเป็นเกมคล้ายๆเกมตู้ที่เราเคยเล่นในห้างอะครับ เป็นเกมจับจังหวะนะครับสำหรับเกมนี้ผลิตโดยบริษัท ดาว อ่านว่าเดลอ่านว่าดาวคัมซอฟหรือเปล่าเอ่ย ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรงนะขออภัยด้วยแล้วบริษัทนี้นะครับจะเป็นเกมที่เน้นเรื่องของเพลงนะครับในหลายๆบริษัทดังๆของทางเกาหลีทั้งหมดใครเป็น แฟนของค่ายไหนนะครับก็ไปจิ้มมันเลยทั้งมีทั้ง SM JYP นะครับแล้วก็มี มีของ GFriend อย่างเดียวด้วยฮะมี Starship มี FNC Woollim ด้วยนะครับพาเพดิสนะฮะ วันนี้ก็จะมาลองเล่นดูนะครับตัวเกมของทาง YG นะครับ สำหรับคนที่เพิ่งจะโหลดมาตัวเกมมันค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะครับ120 กว่าเมกได้ ในการโหลดครั้งแรกนะครับก็จะมี เหมือนเป็นติวเตอร์ก็คือมีการสอนการเล่นด้วยนะครับว่าเล่นอะไรยังไงมันจะเป็นเพลงสั้นๆในการทดสอบหรือว่าการสอนในการเล่นนะครับอันนี้เพิ่งเล่นมาเป็นครั้งที่2อาจจะยังไม่เชี่ยวชาญนะครับไงขออภัยด้วยแล้วก็ไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องของเกมแนวๆนี้เท่าไหร่ ในส่วนของตัวเกมนะครับก็เวลาเช็คอินรายวันมันก็จะมีรางวัลเช็คอินประจำวันให้ด้วยว่าเราเล่น กี่วันอะไรยังไงบ้างก็เหมือน เป็นแรงจูงใจในการให้เราเข้ามาเล่นทุกวันนะครับ แล้วก็เพลงค่อนข้างจะอัปเดตนะครับก็จะมีเพลงใหม่ๆมาอย่างของนี่มิโนก็เพิ่งปล่อยมา Teacher ก็มีมาอัปเดตแล้วนะครับแล้วก็ตัวเกมก็จะมีในการ์ดให้สะสมด้วย ซึ่งผมเองก็เปิดได้การ์ดเท่าที่เห็นเนี่ยแหละนะครับ ก็คือเหมือนเล่นไปแล้วสะสมการ์ดไปนะครับถึงซื้อบั้มไม่ค่อยได้การ์ดก็ตามที่มาเล่นในนี่ก็ได้การ์ดเหมือนกันเนาะ เอาล่ะเดี๋ยวมาลองเล่นดูก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวลองเล่น solo นะครับเป็นโหมด Easy ให้ดูก่อนละกัน พอเล่นโหมดยากกว่านี้แล้วไม่โอเค <laughs> เล่นไม่ค่อยเก่งเอง
천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아 매일 뭐해
วิธีการเล่นก็กดไปตามที่เห็นมันมาเนี่ยแหละนะครับ
보고 싶어 다 부질없어 You got me like
ลาลาลา
이건 아무 감동 없는 love story 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo. Bitch 나는 solo. I'm going solo lo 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 lo. I'm going solo lo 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 lo. Used to be your girl now.
จะเห็นได้ว่ามันจะไม่ให้เล่นเต็มเพลงนะครับ มันเป็นจะเล่นได้แค่ประมาณครึ่งเพลงเท่านั้นเองเลย น่าจะทำลายสถิติเดิมนะฮะ โอเค เล่นเสร็จแล้วมันจะให้เกิดเปิดเนี่ยไม่ให้เปิดการ์ดหรอ
Bitch 나는 solo.
งั้นเล่นเพลงเดิมไปก่อน แล้วก็เป็นอันนี้เป็นโหมด normal นะครับ จะเห็นว่ามันยากขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างเยอะเลย
천진난만 청순 가련 새침한 척 이젠 지쳐 나 귀찮아. 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어 다 부질없어. You got me like 이건 아무 감동 없는 love story. 어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 나나나 Bitch 나는 solo.
อันไง ความกากของตัวเองไม่จบนะ ไม่แน่ใจว่ามันมีดไปเท่าไหร่มันจะไม่ผ่านนะครับ เอาล่ะ ลองให้แค่นี้ละกันอายความกากของตัวเองมากๆเลย ใครสนใจก็ไปโหลดดูนะครับ แต่ สำหรับวันนี้ขอตัวลาความกากของตัวเองไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้กดกระดิ่งด้วยนะครับ กับช่องนี้ I Do Alone ทำทุกอย่างอยู่กับบ้านด้วยตนเองนะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ